จากสวรรค์หากเราต้องจากกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจ ดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีก่อนทักทายก่อน
네 สวัสดีค่ะ
โอ้โห ร้องไม่เป็นนะครับ ไม่มีเนื้อร้องอยู่ อ่ะ นี่เดี๋ยว คาเมล่าโอเคป่ะ
카메라
My face not okay today
어
วันนี้เหนื่อยมากนะครับ ก็ได้เจอเพื่อนๆน้องๆ แล้วก็ทำเพลง ตอนนี้มีน้องๆอยู่ไทยเต็มไปหมดเลยครับ ดูหน้าผมก่อนเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ สวัสดีครับผม สวัสดีอีกทีหนึ่งสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีฮาจองด้วย
สวัสดีค่ะ
เจอตั้งแต่บ่ายนะครับ เพราะว่า ดูชาลี เสียง หน้าแพ้ครับ แพ้นู่นแพ้นี่ เสียงเป็นไงอะพี่ พี่ซันเสียงได้อยู่ปะ เหมือนโฟกัสไม่ชัด ดูเลย ตากแดดเนี่ย ดูหน้าฮาจอง
สวัสดีค่ะ
เวทชายจริงๆนะ เวทชายโอ้โหนี่ไง พอพูดชาเย็นปุ๊บมา
คิดถึง
คิดถึง
อ่ะ อยู่
<laughs>
ชาเย็น
พี่ชาลี brother
เอก เอกเดย์เย่
อ่ะ 8 day.
เอกเดย์เจอชาเย็นละ สนุกละ
귀여워. 아니, 아니, จินนี่ จินนี่
อ่ะ มา
Upset.
เดี๋ยว
어
<laughs> สวัสดีครับ Hi 언니 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่
다, จินนี่ now
하옌 나무 이거
오
อีโก้เดย์ป่ะ
아 이거
아
짐.
Packing อะไรอ่ะอ๋อ
파 킹.
bag เหรอ
와, 오 เก่ง
โอ้
나도 준비해야 되는데.
아, 나 못하겠어. 이거 포기했어.
어떡 해.
<laughs>
เดินโนท็อกอะไรนะ
They
ครับให้คำเร็วๆ
come to do, but they เหนื่อยเหนื่อย packing.
อ๋อ packing you packing 8 day
Yeah, 8 day.
โอ
1 2 3 4 5 6 7 8 8.
้
จินนี่ 8 day.
No China 8 day.
no จินนี่
아, 8 day.
그게 뭐야? 어, 어, 어.
아,
จินนี่จินนี่ how many days stay Thailand
얼마나 이해, 얼마나?
아, 잠깐만. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 하!
โอ้โหโจกึม
조금, นิดหน่อย นิดหน่อย 조금, 조금, 조금.
จินนี่
응?
ต้อง 2 week in Thailand
아, next time 2 week, okay.
โอ้ย
이니 work, work, busy, busy, work, busy.
work อะไร what work
응. Work too many busy.
work อะไร ฮะ
응.
About
อ่าอ่าอ่าเออ
<laughs> Not talk
เออเออ
anymore.
으, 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 으.
เออ เออ
으, 나 이거 봐. 눈이 부어가지고. 너무 일 많이 해가지고 눈이 부었
อืม
왜 부었어?
어. 일을 잠을 적게 자고 일을 너무 많이 해서 눈이 만잽됐어.
มันจะจับแต่ก็
<laughs>
นี่
만잽됐어. 만잽됐어. 만잽. 만 잽.
มันจะจับก็
만잽됐어. 만잽됐어.
อืมเฮ้ยต้องดู
만잽 됐어.
ว่า โมนาเขาจะยอมมาเจอหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆมีหลายคนก็ตอนนี้ก็มีจินมีอูนี่มี your boyfriend อะไซตามะ in Thailand don't sad don't sad 8 day อยู่ที่ไซตามะแล้วชาเย็น
비 찰리 brother.
Love you love you ชาเย็น 8 day 8 day
잠깐 만.
meet ไซตามะแล้ว
비 찰리 brother.
ครับ
팝.
아, 잠깐만요. 내 가
อืม
잠깐만요. 찰리님 이음송 로이.
이음송로이.
찰리님 임송 로이.
อะไรวะ
이게 뭐야? 이음송로이가 뭐야?
ยืม200
이 음송로이?
어.
มี100เดียว
그게 뭐야? 이음송로이? 알라야? 그게 뭐야? 야, 팀 무슨 말이야? 이음송로이?
I don't know ไม่เข้าใจ
I have 100
100
อ่า
닝 노이?
เออ
이음송로이?
จริงจริงจริง
8 day เป็น we meet ละ
아, 이웃성 너희.
อืม
아 เข้าใจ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 
뭐래?
200바트 주세요.
ยอดหมดแล้วส่ง
<laughs> 200바트 주세요. 200바트.
จินนี่
아, 가.
เร็ว come come we make song
Come, come. Yes, yes. เร็ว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 
เอา you โอ้โห if you stay Thai 2 week นะ good เลย because have time many many time make song
네, next time 찐이 2 week สัญญา
โอเคอยากตบอยากตบตาแป๋ว
음, 약속, 약속, สัญญา
ตาแป๋ว you 2 week เย้
Yes, next time 2 week okay.
ไม่ไหนตาแป๋วอะตาแป๋ว
응.
ค่ะ
딱 배요?
You stay Thai 2 week เย้
야, 가.
Next time.
ไม่
Next time, next time, 2 week สัญญา
How many day ตาแป๋ว in Thai
아, 이번에 2주 있을 수 있냐는 건가?
아,
이 번에 며칠 있어?
아 니? 이번 에는 5일 최대야, 5일 최대.
아, Please.
8 day
8 days.
1 week เหรอ โอ้โห
나 는 언니, 나는 12일에 가서 16일에 한국 가야 돼.
어.
16일.
아, 찐니, 5 day.
4 days, 5 days.
응. 5 day. 찐이 work busy.
Very sad เลย
Really sad, 찰리님, really sad. Because
응.
<laughs> 따뼈 and 찐니, too short time Thailand. 찰리님,
Yes. I want long time. I want long time. 응. 나 지금 잘릴 것 같아. <laughs>
She worried about.
나 지금 안 좋아. <laughs> 나 지금.
다시
อ๋อ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจคัดอะไรอ่ะ
อะไร
คัดอะไรอ่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อืม yeah we you
아하. 5 days 약하.
ตาแป๋วไปไหนมาบ้างวันนี้
오늘 어때?
응?
좋아?
아?
응?
오늘 어땠어? 딱배우?
딱배우가 뭐야?
ตาเป้วเก่งมาก
딱배우 깻막. 딱배우가 뭐야, 언니?
내 이름.
ตาแป๋ว
아,
ร้องเพลงไง
딱배우가 차이엔 이름이 딱배우야?
배 우 노래 불러달라고 하시네?
어,
나?
아니, 아니, 자연.
ช่าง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 น้องคาเย็นช่างหรือเปล่าช่างมันตัวโตไม่เบา
하지 말래, 하지 말래.
เออ
<laughs> อะไร
ไม่เอาเพลงนี้
อื
เออ ว่า how we make new song for ตาแป๋วอยู่
ม
어,
เออ
까페오, For you, we make a new song.
อ่ะ
เออ
อ๋อ
พูดเลย
Go เลย
เออ
โอ้จริง
จริง
오?
Now show me.
No
No.
wait wait
อ่ะ อ่ะ surprise.
no not surprise so song ตาแป๋ว
ฮะ
With ชาลี don't sleep โอเค
อ่ะ
With don't sleep
Okay.
응.
don't holiday
We go to ghost house.
Yeah, and we make
오,
song
고스트 하우스.
all night.
우와.
매일매일 곡을 만들 거래.
คุกคือรัง
어?
เมเม
매일매일?
อืม
찡찡?
No sleep.
어,
어
찡찡?
어.
좋아, 좋 아, 좋 아, 좋아.
I can do it. I can do it, but 아줌마 no can do it. 아줌
아, Yes.
อืม
โอ้ย
อืม
마 tired.
อืม
어, 찐이 ไม่เป็นไร 아줌마, no, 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 no.
ทีนี่ you 5 day in Thailand อ่ะ
아, 가.
Shooting video with ชาลีกับ make song all day all night จริงๆ
จริงๆ
จริง you
찡찡.
จินนี่ you
번역해줘, 언니, 뭐야?
매일매일 오면은 매일매일 우리 곡 만들고 그럴 거래.
좋아, 좋아, 좋아. 오, 가, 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 가. 좋았어. ดีใจ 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 가, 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 가.
ทำอะไรคะ
ฮะ
ทำอะไรคะ
아?
Sing a song
โอ
they make practice new song
้ อ๋อ New song.
응.
tomorrow record
โอ้
อืม
응.
New song?
Yeah.
Finish? Sing a song finish?
No no ยังยัง
Oh my god.
อืมอืมโอ้
와.
Oh my god.
왜?
นี่เหรอพี่อ๋อ
노래를 다 만들었대?
อ๋อพี่ซันเสียงชัดปกติอ้าวไม่ได้
아직.
아직 다 안 만들었대.
응.
네, เข้าใจ
เฮ้
เข้าใจ
บอกเด็กๆ see you 10 minutes now โตเกิม
You 아, โอเคค่ะ
อืม
아,
บ๊ายบายอินดีที่ได้บ๊ายบาย
또
Have a good day.
See you soon. คิดถึง บายบายรักคุณนะ
บ๊ายบาย 안녕
เจ็บ
โอ้
You.
รักคุณนะ
รักคุณนะ
อ่า
ดูหน้าผมก่อนเพื่อนทำไมวันนี้หน้ามันโทรมอย่างวะเนี่ยแป๊บนึงนะเซ็ตก่อน นอนน้อย แต่นอนนะวันนี้เจอวราพรด้วย ก็ทำเพลงนะครับก็ดีสนุกดีนะครับน้องๆเพื่อนๆทำเพลงกันมีความสุขดีก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นความฝันของแต่ละคนรวมถึงตัวผมด้วยนะก็มีความสุขรอน้องๆอีกหลายคนตอนนี้จินกับ ไซตามะจินไทยแลนด์
Yes.
โมนา you know โมนา
Mona
โมนา in Thailand
in Thailand.
In Thailand อีกหลายคนนะครับ in Thailand ก็ถ้าแบบว่า ใครเจอได้นะก็เป็นไปได้ก็เจอกันผมไม่อยากทำอะไรรู้ป่ะผมอยากทำนี่ผมกับเบสดูที่ว่าเพื่อนๆชอบทำ AI เมื่อเช้ามีคนทำ AI อะไรนะไอเบสอะพี่ซัน น่ารักมาก เป็น AI ไอเบสกินชานมไข่มุก <laughs> อยากทำแบบว่า copy AI ที่เพื่อนๆทำน่ารักดีมันง่ายดี
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงมา we sing บอกก่อนอ้าวเข้าใจ
เข้าใจ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่า ผมเนี่ยไลฟ์รู้สึกว่าอยากมีวันนั้นน่ะมีข้อความมาถามผมเยอะมากเลยแบบว่าวันนั้นมันเป็นไลฟ์รวมนะที่ฮาจองมาก็วันนี้เลยอยากร้องเพลงแบบขอบคุณเพื่อนๆจริงๆแบบให้เยอะที่สุดเท่าที่ได้เลยนะครับผมมาร้องเพลง What Song วันนี้เขาไม่ได้เอาอะไรนะ you ไม่ได้แบบ note your book อะ
Book
don't have today
don't have it today.
ปริ้นเท่าที่มี
Touch me? 어?
เพลงสบายๆนะร้องสบายๆกัน ทำอะไรกันอยู่เพื่อนๆอันนี้อะไร แคน
응.
โอเค
But just here can.
โอเคโอเค
어. 어.
เพลงผมเองด้วยนะไม่น่าเชื่อนะครับผม
คงจะดีกว่านี้คงดีกว่าคงดี ถ้าฉันได้บอกให้
ยังไม่มีพรีเมียมนะครับ